เออเป็นไงเล่า เออเป็นไงเล่า ไงเล่าแตกทั้งคัน สวัสดีครับพบกับผมตูมตาม LiSMF นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กับเกม Battlefield V นะครับ จากตอนที่แล้วเนี่ยคือเราเพิ่งโดนไล่มานะครับ เดี๋ยวลองเปิดมาดูซิว่าเราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
I'm sure the Navy boys are on the way, Bridger.
I hope you're right, old man.
I'm bleeding hell. Flank! They're flanking from the valley!
One down!
Keep that up. Keep them on the approach. Keep an eye on it, Billy boy.
อือหือ
Find the cannon and use it. Oh, you're gonna get a nice score off that one.
โอ้ชิตแล้ว บอกเลยว่าแบบนี้เจ็บครับ งานนี้มีเจ็บ รีโหลดด่วนๆ โอ้โห ตายดิ โอ้โห โอเค ต้องบอกเลยว่าตรงนี้ยากมาก
I hope you're right, old man.
Bridger, they're flanking. They're coming from the valley.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอื้อหือ โอ้ แห้ง บอกเลยว่าแห้ง ขออีกเม็ดนึงแล้วกันรถถังอะ ต้องวิ่งแล้ว อืม โอ้โห โดนใช่ไหม คันเมื่อกี้น่าจะโดนนะครับ ปืนอยู่ไหนวะเนี่ย เปลี่ยนกระสุนด่วนๆ ขออีกเม็ด ขออีกเม็ดนึง เออ
Did you see that?
Nice one, son, but don't get too cocky.
โอ้ย โอ้โห
I say you're a driver, Bridger. Keep on trying and don't give up.
เพียบเลยว่ะทหารราบ แต่ทหารข้าวเหนียวกับส้มตำยังไม่มานะครับ <laughs> โอ้ยเจ็บไหมเล่า เฮ้ยคนยิงพลุ โอ้ โอ้โหโดนไปเม็ดนึงอย่างเจ็บอะ โอ้ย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 
That's it! Yes!
เครื่องบินเหรอ จริงด้วยแป๊บนึง แป๊บนึงเครื่องบินแป๊บนึง
Place down!
โอ้โห เรียบร้อยฮะ
It's a long way to go. Oh, it's a long way to Tipperary. Come on, Billy! Sweetest girl I know. Oh,
โอ้โหตัวนั้นเพียบเลยอะ <laughs> โอ้โหเหมือนกระสุนระยะมันจะไม่ถึงว่ะ
It's a long way to Tipperary. It's a long way to go. It's a long way to Tipperary, to the sweetest girl I know. Goodbye, Piccadilly. A farewell, Leicester Square.
โอ้
It's a long,
โอ้โอ้โอ้มันเหมือนอยู่ใกล้ๆเลยว่ะแต่มองไม่เห็น
but my heart's right there. Oh, Christ.
แป๊บแป๊บแป๊บ หืม เสียงระเบิดนี่ตามหลังหูมาเลย บอกเลยว่าต้องหนีก่อน โอ้โห โอ้โคตรเจ็บโคตรเจ็บ ไม่ได้แล้วหนีแล้ว โอ้โห โอ้โห ไหนวะแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน อุ้ย อย่างเจ็บ มันมีปืนใหญ่อีกแล้วเหรอแคนนอนอะ
Now stay in cover.
โอ้โหไม่ได้เลยครับ ลาก่อนเพื่อน อืม อือหืออย่างเจ็บอะครับ อ้อ โอ้อื้อหือ อื้อหือ ของขึ้นเลย ขออีกเม็ด ว้า โอ้ ยิงไม่โดนเหรอเพื่อนโอ้โห อีกเม็ดนึงอะ เออ เอาละครับรอบนี้เอาจริงละ
Oh, sweet baby Jesus.
โอ้โห ยิงไม่โดนเลยเหรอ เฮ้ย เอาละ รอบนี้ของจริง
Oh, Christ.
โดนปะน่าจะโดนมั้ง โอ้โหเจ็บจริง เล่นจริงเจ็บจริง เลือดจะหมด ไม่ได้แล้ว งานหยาบ <laughs> เราเคลื่องระเบิดใส่รถถังนะครับจังหวะนี้เราต้องวิ่งวิ่งหนี โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันเอาของหนักมาใส่เราเลย ตัวนี้มีปะระเบิด เฮ้ยอันนี้แหละ อืมแตกมั้ง อุ้ย อุ้ย โอ้โหแป๊บนึงเพื่อน แป๊บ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  หมด พลทหารราบอะตัวดีเลย อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้โห <laughs> เอาละครับ ตรานี้ ของจริง ของจริงมาหลายตาแล้ว
Oh, sweet baby Jesus.
เม็ดแรกโดนปะเม็ดแรก อืมเม็ดเนี้ยต้องโดนแล้ว เร็วๆบิทเจอร์ โอ้โห เหมือนจะแตกไปแล้วคันหนึ่งมั้งใช่ปะ เออเป็นไงเล่า เออเป็นไงเล่า ไงเล่าแตกทั้งคัน โอ้โหไม่โดนครับ โอ้โหมันมากันเป็นสควอตเลยมากันเป็นกลุ่มเลย โอ้ติดติดติด อุ้ย ว้าว โอ้ใช้ปืนกลก็จบ ไม่โดนเลย เรียกได้ว่าว้าวหมด เอาแล้วนะ ไหนอยู่ไหนกันอีก โอ้โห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 ชิตโคตรเจ็บ โคตรเจ็บอะเมื่อกี้ อืม เลือดผมนี่แทบหมด มันอยู่ไหนวะ หาไม่เจอแล้วอะ <laughs> วิ่งมาทำไมอะเพื่อน เหมือนจะมีเวฟใหม่มาอีกรอบนะครับ โอ้โห คืออะไรวะน่ะ โอ้โห เพียบเลยดิ เออ เม็ดแรกโดนแล้ว เม็ดที่สองแตก อืม อย่าเพิ่งยิงมาแล้วกัน เฮ้ย มีคนมาช่วยเราวะ บริดเจอร์ นั่นแม่งกองหนุนนี่วะพวกเขามาแล้ว เราปลอดภัย เขากลับมาหาเรา เขากลับมาหาพวกเราจริงๆ รู้อะไรไหม ฉันมีอะไรจะบอกนายบริดเจอร์ ทำดีมากไอ้หนู ขอบคุณครับ ช่วงนี้มีเกาะหนึ่งที่กรีก เห็นเขาว่าสวยมาก <laughs> ช่างแม่งเหอะ ฉันพูดจริงนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย อ๋อ รู้แล้ว ตอนนี้แกกำลังจะทิ้งฉันสินะ ก็ลุกแล้วเดินมาสิ เออ จะได้พูดต่อ ที่นั่นมีหาดสวย ทรายขาววิบวับ ป้อมปราการของพวกเยอรมันอย่างใหญ่เลย รอให้พวกเราไปจู่โจม จะบอกอะไรให้ ฉันคิดว่าฉันจะทำข้อตกลงเพิ่มสักหน่อย ข้อตกลงเหรอ เรามีอยู่แล้วนี่ กองกำลัง เอส บี เอส ยังคงสู้ศึกต่อเนื่อง บุกเข้าไปที่กรีซ อิตาลี และเข้าไปยังยุโรป พวกเขาสำรวจพื้นที่ โจมตีท่าเรือ ทำลายอากาศยาน พวกเขาต้องเสี่ยงอันตรายครั้งใหญ่ สูญเสียจำนวนไม่น้อย แต่พวกเขาก็ได้กลายเป็นตำนานวีรบุรุษ บูเชอร์และโบลโมเดลแห่งการคิดนอกกรอบของเชอร์ชิลประสบความสำเร็จ และกลายเป็นค่านิยมพื้นฐานของหน่วยรบพิเศษยุคใหม่ทั่วโลกว่ากันว่าหน่วย เอส บี เอส นั้นมีกองกำลังเพียงแค่ สามร้อย นาย ในขณะที่จำนวนจริงๆนั้นถูกเก็บเป็นความลับ คติของพวกเขาว่าด้วยกำลังและอุบาย ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับผมตูมตาม LiSMF ครับ ที่ช่อง lismf Gaming นะครับ กับเกม Battlefield V ใน อี พี ที่ สี่ ต่อไปครับ อี พี นี้คนที่เพิ่งเข้ามาดูเนี่ยยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยเนาะใครที่ชอบสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ